ไอศครีมวานิลาของ Dairy Queen กับ KFC มันต่างกันยังไงล่ะเนี่ย มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปรียบเทียบกัน เริ่มแรกนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน KFC สั่งเป็นโคนเล็กโคนหนึ่งก็จะเป็นโคนละ สิบ บาท แต่พอเราจะมาซื้อโคนเล็กที่ Dairy Queen เขาก็บอกว่าขายหมดแล้วอะทุกคน ดูสิ เราก็เลยต้องซื้อโคนอื่น ซึ่งโคนอื่นมันราคาแพงกว่ามากตั้ง สามสิบห้า บาทเลย แต่ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างโคนปกติของ KFC กับ Dairy Queen สิ่งที่เห็นได้ชัดของ KFC จะได้ปริมาณที่เยอะกว่า ถูกกว่า แต่ของ Dairy Queen เนี่ยจะได้ปริมาณที่น้อยกว่า แล้วก็แพงกว่ากันในราคา สอง บาทนั่นเอง ส่วนในเรื่องของรสชาตินะคะ sunka คิดว่าของ KFC เนี่ยจะมีความหวานมากกว่าของ Dairy Queen ส่วนของ Dairy Queen ก็จะมีความนมความกลมกล่อม แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรกันมากเลยค่ะทุกคน มันจะต่างกันก็ต่างกันแค่นิดเดียวเอง ส่วนตัวโคนนะคะของ KFC เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีความเค็มเข้ามา แต่ก็ไม่ได้เค็มมากนะคะ เป็นเค็มแบบพอดีพอดี ส่วน Dairy Queen เนี่ยมันก็จะรสชาติจืดๆหน่อย ทั้งคู่ก็มีความหอมวานิลาพอๆกัน แล้วทุกคนชอบแบบไหนกันคะ